สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องสาวดอยสตอรี่อีกหนึ่งคลิปนะคะสำหรับคลิปนี้เรามาว่ากันด้วย ข้อคิดที่ได้จากสุภาษิตสำนวนไทย ตรงที่ว่า สีซอให้ควายฟัง เดี๋ยวลองมาแลกเปลี่ยนข้อคิดมุมมองตรงนี้กันนะคะ ก็สำหรับช่วงนี้นะคะ สาวดอยจะ ชอบไปหาดูสุภาษิตคำพังเพย แล้วก็ที่เป็นสุภาษิตสำนวนไทยนะคะ ดูฟังแล้วเอามาพิจารณากับข่าวสารและก็ เหตุการณ์ต่างๆที่เรา ได้ติดตามรับชมกันมาตลอดเวลานี้ มันก็ถ้าสุภาษิตอันไหน มันเอามาประกอบเหมือนมันมาเข้าล็อกกับตรงที่เหตุการณ์ที่เราติดตามชมกันอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งละสาวดอยก็เหมือนจะเกิดข้อคิด แต่มันจะเป็นข้อคิดมุมมองในอีกแบบของสาวดอยที่ได้มาจาก การไปรับฟังรับชมสุภาษิตสำนวนไทยของเรานะคะ แต่ บางสุภาษิตของเขาเขาอาจจะตีความหมายไปอีกอย่างหนึ่ง แต่ของสาวดอยจะเกิดข้อคิดที่ว่าจะเอามาจับ ใส่กับ เหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งได้ ในมุมมองของสาวดอยนะคะ อันนี้ไม่ได้จะไปแปลความสุภาษิตของใครนะคะ แต่ที่จะสาวดอยจะเอามาคุยก็คือ ข้อคิดที่ได้จากการไปฟังสุภาษิตแล้วสุภาษิตที่สาวดอยไปฟังแล้วเกิดข้อคิดในคลิปนี้ก็คือ สีซอให้ควายฟัง <laughs> คืออย่างไรนะคะ ก็จากเหตุการณ์ ก่อนอื่นต้องบอกว่าสุภาษิตที่ว่าสีซอให้ควายฟังเขาเปรียบได้กับ คนที่เหมือนเราไปพูดไปอะไรกับคนบางกลุ่มบางหมู่เหล่า ซึ่ง พูดอย่างไรบอกอย่างไรเขาก็ไม่รับฟังก็คือมันไร้ประโยชน์ใช่ไหมคะ นอกจากบางคนบางกลุ่มอาจจะไม่รับฟัง บางคนก็ฟังไม่รู้เรื่อง คือฟังไม่รู้เรื่องกับไม่ยอมรับฟัง มันก็จะเข้าอยู่ในโหมดเหมือนคิดว่าเราไปพูดไปให้ข้อคิดอะไรเขามันก็เปล่าประโยชน์ ใครจะไปตำหนิติเตือนหรือไปอะไรยังไงก็ไม่รับทั้งสิ้นนั่นแหละ แล้วทีนี้คนที่ไปพูดไปบอกจะปรารถนาดีหรือไม่ปรารถนาดีมันก็เหมือนสีซอให้ควายฟังนะคะ ก็อันที่จริงในมุมมองข้อคิดของสาวดอยเปรียบได้กับสองด้านเลยนะ ก็คือ เหมือนมีคนอีกคนหนึ่งกำลังพยายามที่จะไปพูดให้ร้ายอีกคนหนึ่งไปพูดให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีเขายังไงแต่ถ้าเขาไม่รับฟังเปล่าประโยชน์แต่อันนี้จะเป็นข้อดีนะคะข้อดี เหมือนกับว่ามันก็เข้าข่ายเหมือนสีซอให้ควายฟังนั่นแหละแต่เป็นควายฉลาดเนาะเขาพูดให้ร้ายให้อะไรยังไงควายก็ไม่สนนั่นแหละคือมันเป็นข้อเสียคือควายไม่รับฟังทำตัวควายควายไว้ดีแล้วเพราะว่า <laughs> ถ้าไปฉลาดรับรู้มันมากก็ทุกข์มากใช่ไหมแต่ในอีกด้านหนึ่งของสีซอให้ควายฟังก็คือสิ่งดีๆข้อคิดดีๆที่เขาจะเอาไปใส่ให้เขาจะไปชี้แนะชี้นำหรือว่าแบ่งปันอะไรเขาพูดเขาบอกเขาเตือนอะไรก็ไม่ฟัง เขาจะอธิบายเหตุผลต่อให้เหตุผลดีแค่ไหนก็ไม่ยอมฟังอันนั้นก็สีซอให้ควายฟังเหมือนกันแต่ว่าอันนั้นน่ะคนสีซอเหนื่อย <laughs> คนสีซอเหนื่อยนะคะในกรณีที่ได้พูดไปก่อนหน้านี้อันนั้นก็คนสีซอก็เหนื่อยเหมือนกันคือสีทั้งสีในด้านไม่ดีไงไปพูดให้ร้ายเขาไปกูเรื่องใส่ร้ายป้ายสีเขาต่างๆนานาก็เหมือนสีซอให้ควายฟังเหมือนกันนั่นแหละแต่เปรียบได้อีกอย่างหนึ่งนะเหมือนหมาเห่าใบตองแห้งนะ <laughs> ปล่อยหมามันเห่าไป <laughs> ไอ้คนถูกเห่าก็ทำตัวเป็นใบตองแห้งไม่รับรู้อะไรเลยแบบนี้อันนี้มันเป็นข้อคิดของสาวดอยเองนะคะที่สาวดอยฟังสุภาษิตแล้วทีนี้สาวดอยก็มาได้ข้อคิดตรงนี้ก็เลยลองเอามาแลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆในคลิปดูก็แต่ละคนจะมีความคิดเห็นอย่างไรก็เดี๋ยวเรามาแลกเปลี่ยนใต้คลิปกันดูนะคะเพราะว่า การ สุภาษิตบทเนี้ย สีซอให้ควายฟังที่สาวดอยไปฟังมานะแล้วมันมาประกอบกับเหตุการณ์หลายๆอย่างที่เราติดตามดูอันเนี้ยก็คือ เหมือนคนที่ติดตามข่าวสารน่ะทั้งคนถูกโจมตีและก็คนโจมตี ทุกคน มีภาวะมีจังหวะที่จะเป็นควายเองก็ได้จะเป็นคนสีซอให้ควายก็ได้มันมีทั้งสองโหมดไม่ใช่ว่าทุกคนเป็นควายแล้วควายเลยอย่างเดียวไม่ใช่บางเรื่องบางประเด็นทุกคนก็บางคนก็เป็นคนสีซอในจังหวะนั้นๆประเด็นนั้นๆอีกคนหนึ่งก็เป็นควาย <laughs> แต่อีกบางเรื่องบางราวอีกประเด็นหนึ่ง คนที่เป็นควายในเรื่องนั้นก็อาจจะมาเป็นคนสีสวยคนสีกลายเป็นควาย <laughs> คือเอามาคิดวิเคราะห์แบบ ลองมา เอามาวิเคราะห์ใส่กันน่ะแล้วมันก็ลงล็อกกันนะแล้วทีนี้ คือสาวดอยฟังบางทีสาวดอยฟังนะเขาพูดเครียดแต่สาวดอยจะไม่ค่อยเครียดนะสาวดอยไม่อยากเครียดอุ้ยเหงื่อออกเลยร้อน คือสาวดอย ฟัง <laughs> เสร็จแล้วก็มานั่งคิดพิจารณาแล้วสาวดอยบางทีจะขำมากกว่ายิ่งถ้าตัวเองเอามาฟังคิดแล้วก็มาคิดปรุงแต่งปฏิปต่อแล้วก็มันจะยิ่งขำหนักเข้าไป คลิปนี้ก็เลยได้ตรงเนี้ยคือวันเนี้ยสาวดอยนำข้อคิดนะคะสาวดอยจะย้ำเลยว่าข้อคิดที่ได้จากสุภาษิตไทยนะคะแต่สาวดอยไม่ได้ว่าจะเอามาตีความสุภาษิตของไทยนะคะไม่ได้เอามาตีความนะคะแต่ว่าไปฟังสุภาษิตสำนวนไทย ในแบบนี้แล้วสาวดอยก็เกิดข้อคิดมุมมองของสาวดอยแบบนี้แล้วสาวดอยก็เลยเอามาพูดเอามาคุยในคลิปนี้เพื่อแลกเปลี่ยนกัน แลกเปลี่ยนข้อคิดกับเพื่อนๆคนอื่นๆ แล้วก็อย่างที่ทุกคนรู้ในโหมดของสาวดอยสาวดอยจะไม่นำเสนออะไรที่มันซีเรียสนะสาวดอยอยากให้ขำๆฮาๆแต่ <laughs> ในความขำๆฮาๆเนี่ย คือ อันที่จริง <laughs> มันก็เป็นธรรมชาติเนาะธรรมชาติของเราจริงๆอ่ะมันไม่มีทุกข์ไม่มีสุขหรอก ทีเนี้ย บางมันก็ มีบ้างแหละที่เราไปฟังอะไรฟังเรื่องเครียดแล้วก็จะทุกข์ตามฟังเรื่องสุขแล้วก็จะสุขตามอะไรเงี้ยแต่จริงๆในธรรมชาติเดิมแท้ของธรรมชาติจริงมันไม่มีทุกข์ไร้ทุกข์ไร้สุขแต่ว่ายากมากทุกวันเนี้ยเนาะเราไม่ทุกข์ก็สุขไม่สุขก็ทุกข์แต่ว่าทุกข์กับสุขอันไหนมันมากกว่ากัน ก็นั่นแหละถ้าทุกข์น้อยลงสุขมันก็จะเกิดขึ้นมากเนาะ ก็โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ว่าด้วยสีซอให้ควายฟังทีนี้ติดดูหนังดูละครดูข่าวสาร เสพข่าวด้วยสติอย่าเสพข่าวด้วยอคติ เสพข่าว อย่างมีสติก็คือ ดูฟังคิดวิเคราะห์แยกแยะ อย่าเผลอไปเป็นควายให้เขาสีซอให้ฟัง <laughs> หรืออย่าเผลอไปเป็นแบบไปสีซอให้ควายฟังเพราะว่ามันเหนื่อยทั้งสองอย่างเลย <laughs> ไอ้ควายน่ะมันไม่เหนื่อยหรอก แต่ว่าไอ้คนสีซอเหนื่อยมากเลยนะทุกวันนี้สาวดอยก็เห็นสาวดอยเห็นในมุมมองความคิดของสาวดอยนะ แล้วก็สาวดอยไม่ได้จำเพาะเจาะจงหรอกวันนี้เราว่ากันด้วยแลกเปลี่ยนข้อคิดเฉยๆเนาะทุกคนก็เห็นทุกคนจะเห็นแต่อยู่ที่ว่าใครจะ วิเคราะห์แยกแยะคิดไปมองไปในทางไหนอันนี้สาวดอยก็มุมมองของสาวดอยสาวดอยมองแบบนี้เนาะ ทุกวันนี้มันมีทั้งคน มันมีหลากหลายหมู่เหล่า บางครั้งบางทีอ่ะ บางสิ่งบางอย่าง เรา มันเชื่ออะไรไม่ได้เลยนอกจากแม้แต่ตัวเราเองเราก็ว่าเราเชื่อใจตัวเองนะเชื่อใจตัวเองให้มากที่สุดแต่บางทีเราก็ยังเชื่อใจเราก็ยังคิดผิดมองผิดเข้าใจผิดไงเราก็ยังเชื่อตัวเองไม่ได้เสียทีเดียวก็คือบางอย่างก็ต้องใช้เวลา คิดวิเคราะห์แยกแยะนานๆหน่อยโอเคนะคะก็สำหรับคลิปนี้ ใครมีอะไรมาแลกเปลี่ยนก็ลองมาแลกเปลี่ยนใต้คลิปนี้นะคะ สาวดอยก็นำคลิปนี้มาคุยในหมวดนี้ ก็หากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่พูดผิดพลาดพลั้งไปกราบขอขมากรรมและขออโหสิกรรมทุกกรณียกรรมกับทุกท่านทุกคนนะคะ แล้วหากคลิปนี้มีสาระมีประโยชน์และเกิดเป็นบุญเป็นกุศล สาวดอยขอน้อมแผ่อุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิทั้งภาคทิพย์และภาคหยาบ ให้ได้มีส่วนร่วมในอานิสงส์ผลบุญจากคลิปนี้โดยทั่วกันไปจนตลอดกาลนานเทอญโซโซโซ สิ้นเสมอแล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ